เหตุผลอะไรที่ทำให้ประทับใจน้ำแข็ง น้ำแข็งทำอะไรให้ ไปแล้วน้ำแข็ง ไปแล้วเปิดเผยตำแหน่งนะ เอาลองเล่าลองเล่าเหตุการณ์ที่ประทับใจกับน้ำแข็งสองรูป เมื่อคืนนั้น วันแรก เอาลองเล่าให้ฟังซิวันแรกทำอะไรกับน้ำแข็ง
อาบน้ำด้วยกันครับ
ลองสัมภาษณ์ดู อาบน้ำด้วยกันกับสามเณรน้ำแข็งวันแรกเลยประทับใจน้ำแข็งมาตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา สมมติว่า น้ำแข็งปีหน้ามาบวชใหม่ สามเณรก็จะมาไหม
มาครับ
มา มาเพราะว่าเราอยากมาหรือว่ามาเพราะน้ำแข็ง เอาน้ำแข็งยืนขึ้นสิ ยืนขึ้น ความลับเจอเปิดเผยแล้ว มันมันยืนตรงนี้ อ่ะ น้ำแข็งอันนี้เรื่องจริงนะ ตอบตามความเป็นจริงนะครับ น้ำแข็ง อ่า ปีหน้าจะมาบวชใหม่ไหมครับ
บวชครับ
ถ้าน้ำแข็งมาบวชสามเณรก๊อตก็จะบวชด้วย เอา สองรูปลองมองนะมองน้อง อ่ะ นั่งที่ และ คำถามคำถามสุดท้าย ประทับใจกิจกรรมอะไรมากที่สุด
เดินธุดงค์ครับ
เดินธุดงค์สามเณรก๊อตลงน้ำด้วยไหม
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ลงน้ำมองคนอื่นอย่างเดียวเลยยิ้ม สามเณรก๊อตว่ายน้ำเป็นไหม
ลงทางครับ
<laughs> ลงทาง สามเณรก๊อตได้ได้ไปกับเขาไหม
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ไปครับ อ้าวนั่งลงไป สามเณรรูปต่อไป สามเณร อาจารย์ว่าหมดเวลาแล้วหรือเปล่า อ้าว